สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่องคนป่านะครับ วันนี้ผมก็ทดลองมาถ่ายใต้น้ำนะ ทุกคน ถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์กดติดตามนะครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศใต้น้ำนะครับ ที่ทุกคนเห็นนี่ก็คือ รากต้นไม้นะ กับ รากเล็กๆของมันนะครับ แล้วก็ขาวๆนี่ก็คือไข่ อะไรผมก็ไม่ทราบนะ น่าจะเป็นไม่ใช่ไข่ปลาก็ไข่พวกแมลงอะครับ ที่มันไข่ใต้น้ำนะ นี่นะครับ ต้นสาหร่ายนะครับ สาหร่ายใต้น้ำอยู่ <coughs> มันก็อยู่นี่ครับมันก็พอมีนะนี่ครับ ปลาปักกระเป้านะครับ ปลาปักกระเป้านี่มีเยอะมากนะครับ ส่วนมากมันจะออกหากินตอนกลางคืนนะครับทุกคน ตอนเช้ามันก็จะนอนนะฮะปลากระเป้าเนี่ย มันก็วิ่งหนีผมไปเลยนะ แล้ว นี่นะครับ เห็นปูไหมครับทุกคน มันมีปูนะครับ นั่นคือปูภูเขานะครับ มันลงมาแช่ตัวในน้ำนะครับ แล้วหอยครับคน หอย หอยตัวเล็กๆครับ อยู่ตาม ใต้น้ำใต้โขดหินนะครับ ครับหอยครับ มันสวยมากครับ ทุกคนมัน มีหนามแหลมๆเหมือนเม่นนะครับ นี่ครับ ทุกคนปลานี่ก็คือปลาตะกรับนะ หลายคนอาจรู้จักหลายคนก็อาจจะไม่รู้จักครับปลาตะกรับนะครับ มันเป็นปลาคล้ายๆปลานิลนะครับ มันคล้ายๆปลานิลครับทุกคน ปลาตะกรับเป็นปลาเนื้อที่อร่อยนะ เป็นปลาที่ไม่มีก้างนะครับ ก้างเล็กๆไม่มีนะครับ เป็นปลาที่เนื้ออร่อยชนิดหนึ่งครับ ปลาน้ำจืดหรือปลาแม่น้ำนะครับ นี่ครับปูครับ ปูภูเขาที่ผมได้พูดไว้ครับ มันลงมาแช่ตัวในน้ำนะครับ ภาพบรรยากาศใต้น้ำมันก็ สวยผมว่าสวยนะสำหรับผมสำหรับคนอื่นผมก็ไม่รู้นะ ครับมันก็เนี่ยครับ ปลากระทิงทุกคนเห็นไหมครับเมื่อกี้ปลากระทิงครับนี่ครับปลากระทิง ปลากระทิงนี่สายพันธุ์นี่คือดำ ดำดำน้ำตาลนะครับ แล้วก็สายพันธุ์นี้ก็คือออกเหลืองๆดำนะฮะมันจะไม่เหมือนกันนะแต่ละสีปลากระทิงเนี่ย นะครับมันว่ายน้ำครับหางดิ๊ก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  มันก็ ดูน่ารักเลยนะแต่ปลากระทิงก็มีราคาสูงครับ ตามท้องตลาดก็โล200-300นะ เป็นปลาที่เนื้ออร่อยนะครับชนิดหนึ่งเหมือนกัน ที่มีคนนิยมกินอยู่นะครับ ถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้แค่ทดลองครับสวัสดีครับ